อนันดาอัปเดตอาการบาดเจ็บที่ขา เผยหวานใจดูแลดีทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้หลังนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถอนันดาเอเวอริ่งแฮมยังมีอาการบาดเจ็บที่ขาหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เคยผ่าตัดที่เกิดอาการเจ็บเรื้อรังเมื่อครั้งประสบอุบัติเหตุจากการขี่บิ๊กไบค์ล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวเลยไม่พลาดที่จะอัปเดตอาการสักหน่อยซึ่งเจ้าตัวเผยให้ฟังว่าวันนี้ไปคุยกับหมอตามอาการเพราะยังมีอาการปวดจริงๆปวดมาหลายปีต้นเหตุมาจากการขี่มอเตอร์ไซค์คว่ำเมื่อ10 ปีที่แล้วทำให้ทุกอย่างกลับมาไม่เหมือนเดิมแต่ที่ผ่านมาตนก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมอาการเจ็บป่วยที่เท้าตนไม่แปลกใจเลยเท้าใช้ทุกวันทำให้มีผลที่เข่าแล้วขึ้นไปที่หลังหมอนรองกระดูกก็มีความเสื่อมแต่ก็ไม่ได้พิการซึ่งตอนผ่าตัดก็ทำใจไว้แล้วว่าไม่กลับมา 100% ซึ่งตอนนั้นหมอบอกด้วยซ้ำว่าจะต้องตัดนิ้วเท้าทิ้งโชคดีที่ฟื้นมาได้เร็วเพราะตอนนั้นอายุ 25-26 ปีตอนนี้เวลาเดินต้องตั้งใจเดินเพราะยังมีอาการกระเพกส่วนอาการหลังผ่าตัดกระดูกเอ็นนั้นผ่ามาได้ 5-6 เดือนแล้วบอกตอนนี้ขอกายภาพก่อนยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูซึ่งตนทำได้ทุกอย่างแต่ต้องระวังเพราะยังเจ็บหมอบอกให้ใจเย็นทุกอย่างต้องใช้เวลาน่าจะเป็นปีด้านหวานใจก็ดูแลดีอยากให้พักผ่อน